รออยู่
ตกลงพี่จะให้ปื้มขับหรือว่า
รออะไรนาน เอาไปขับ ช้า
โหพี่แมนรถกลิ่นเหม็นมากเอาไปล้างหน่อยเถอะ
ล้างอะไร
ขับไม่ได้เวียนหัวเลยมันกลิ่นไงไม่รู้
มันล้างไม่ออกไปล้างไม่ทันแล้วพี่ต้องรีบล้างห้องเครื่องใช้เวลาหลายวัน
กลิ่นนี้ปื้มไม่ไหวเลยมันแบบอันอับอับแบบปื้มขับไม่ไหวเลยอ่ะปื้มมึนหัวมากเลย รู้สึกแบบยังไงไม่รู้อ่ะบอกไม่ถูกทำไมไม่ดูแลรถเลยอ่ะ
พี่ดูแลแล้วปื้มอันนี้มันเหม็นจากกลิ่นข้างในห้องแอร์พี่ทำไม่ได้มันต้องไปล้างห้องแอร์ใหม่ใช้เงินหลายหมื่นแล้วก็เสียเวลาหลายวัน เรามีรถแค่คันเดียว
แล้วถ้ามันจะต้องรีบไปอย่างนี้ต้องทำยังไงอ่ะ
มันใช้ตัวช่วยก่อนไหม ตัวนี้พี่เคยใช้แล้วมัน work
ใช่
ใช้ตัวนี้นะ
ใช่
เอาไปลองใช้ดูคือตัวนี้มันเป็นตัวล้างห้องเครื่องคือแค่สตาร์ทเครื่องเอาไว้แล้วเปิดสวิตช์มันจะกระจายกลิ่นไปทั้งห้องเลยแล้วเข้าไปในแอร์ด้วยไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียทั้งหมด ฆ่าได้ 99.99% และที่สำคัญคือกลิ่นหอมมากตัวนี้มีให้เลือกถึง5กลิ่นเนี่ยแค่5นาทีเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
โอเค
1สตาร์ทรถ2เปิดแอร์3กดให้สุดมันจะมีตัวล็อกกดให้สุดอย่างนี้ แค่นี้ครับ รอแค่5นาทีแล้วกลิ่นมันจะเข้าไปล้างห้องแอร์ทั้งหมดเลยโคตรดีรอดูกัน
หวังว่ามันจะดีนะคะเพราะว่าเราต้องรีบไปทำงาน
ก็มันต้องดีสิพี่เคยลองมาแล้วที่รถเต็นท์พี่กลิ่นหนังใหม่ๆยังหายเลย เห็นว่าปื้มฟูอยู่ฟูอยู่ มันฟูอยู่นะ เอาไปลองดูว่ากลิ่นเหม็นหรือหอมไหมยังไง
มันไม่ใช่กลิ่นเบาะหนังนะพี่แมนอันนี้คือมันเป็นกลิ่นช่องแอร์เลยอ่ะ
กลิ่นเป็นไง
หอมค่ะ เฮ้ยสดชื่นเลยคือตอนแรกอะปื้มไม่คิดว่าอันเนี้ยมันจะแบบ
<laughs>
คือกลิ่นแอร์ตอนแรกมันอับมากค่ะเหมือนแบบมันเน่าๆแบบเหม็นแบบ รู้สึกไม่ดีเลยอะค่ะทุกคนตอนแรกคิดว่าอันเนี้ยมันใช้ได้แค่เหมือนแบบกลิ่นเบาะหนังภายนอก แต่คือแบบ สดชื่น
โอเคนะ
เหมือนรถใหม
พี่ใช้นวัตกรรมใหม่เรียบร้อยแล้ว
่
นอกจากกลิ่นเนี้ยมันมีตั้ง5กลิ่นนะเดี๋ยวผมเอามาให้ดู
โหเยอะจัง
นี่มันมีตั้ง5กลิ่นเห็นไหมนี่กลิ่นชาเขียวนี่กลิ่นเลมอนนี่กลิ่นอะไรครับโคโลนนี่กลิ่นอะไร flavor
Tropical
tropical
ชอบกลิ่นนี้มากที่สุด
<laughs> ลองเลือกเอาดูครับใครชอบกลิ่นแบบไหน
คือมันไม่ใช่แค่กลิ่นเบาะหนังรถใหม่นะคะทุกคนที่มันหายไปอ่ะมันหายไปทั้งแบบกลิ่นช่องแอร์ที่เหมือนแบบเรามีกลิ่นเนี้ยมันกำจัดไม่ได้แล้วก็แบบสะสมเป็นเวลานานนะอันนี้คือแค่5 นาทีหายเลยกลิ่นเท้ากลิ่นตัวกลิ่นอะไรที่มันเหม็นๆอับๆอยู่ในรถกลิ่นอาหารน่ะกลิ่นไม่พึงประสงค์ต่างๆอ่ะคือหายเกลี้ยงค่ะแล้วมันให้ feel แบบสดชื่นด้วยนะ
รู้สึกสดชื่นมากเลยรู้สึก fresh
รู้สึกดีเลยค่ะ
<laughs>
ได้ค่ะ
ไปหาลูกค้าได้แล้ว ใครจะสั่งซื้อผมปักตะกร้าไว้ให้แล้วจัดในตะกร้าจิ้มในตะกร้าได้เลยครับ หรือกดลิงก์ ไปได้แล้วเดี๋ยวไม่ทัน